หลกไหมหมายจับนี่แหละครับข้อหาอะไรรู้ไหมครับเอาสั้นๆผิดพราบาคอมนำข้อมูลนำไปแท็บเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์จำนวนไม่เป็นล้านสองล้านเหมือนแต่ก,ก่อนในอดีตที่ผ่านมาในกรุงเทพมหานครนะนก็สี่หแสนก็ชนะกันขาดแล้วผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือมันไม่ควรทำม่ ทำในสิ่งที่ควรทาโอ้ยพลเอกประยุทธ์อุตส่าห์ลงไปหาเสียงโอ้ยฝ่ายกุณซือวางแผนจะให้พลเอกประยุทธ์ไปหาเสียงหวังนะไปพบเจอประชาชนแล้วหวังคะแนนนิยมจะกลับมาพลังประชารัฐโอเคจะปล่อยประชานิยมลงไปนะครับทำบัตรประชาะชนเพื่อหวังทุกอย่างจะดีขึ้นแต่แก็เป็นเล่นหวยแปดบันกว่าลายหาเรื่องนะใครวางยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเรื่องนี้ก็บพี่ไา้ดูนะไอ้พี่นายดีนะวางหลักผิด ถ้าเดินเกมแบบนี้ฟันธงเลยสวัสดีครับมาพบกับผมเทสศักดิ์จิมกินวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเรื่องหวยเนะี่ยที่ต้องการให้เหลือ80ปบาทตอนนี้ก็กำลังโกโซบิก ไปดูในเชิงปรากฏการณ์มีการออกหมายจับมีการถแถลงตอบโต้มีการซัดกันไปมาแนวทางของหวยเนี่ยมันจะเป็นยังไงตอนนี้กําลังลามเข้าสู่กรรมธิการและแน่นอนมันจะลามเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจทำเปทําให้เราแล้วกันครับนะครับวันนี้ที่เรามาชีแ้แจงเพราะว่าเราต้องการความเป็นธรรมไม่ได้อยากจัดตัวใครนะครับแค่ต้องการความเป็นธรรมว่าเฮ้ยวันนี้เราคืออะไรนะฮะเรามีจุดประสงค์อะไรนะครับผมประมาณนีย้ยังครับไม่เคยครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้พี่ทนายอนรันเสร็จการเลยครับเดี๋ยวเราประกาศแล้วกันครับเพราะตอนนี้ก็ผมก็ยังคิดไม่ออกตรงผู้นะฮะตอนนี้หยุดชั่วคราวอนครับครับหยุดชั่วคราวเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานให้เต็มที่ครับเราทำเพราะมันสนใจต้องครับ ก็ถือว่าเสียหายเสียหายไปสิบล้านครับโดยเฉพาะชือเสียโดยพาะชื่อเสียงนะครับสื่อที่ลงไปหลายๆอย่างก็ไม่มีความเป็นธรรมให้ผมนะครับก็เสียหายเยอะนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ที่จัดการนครับครับชั่วคราวครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคิดคิดออกนะรอรอคิดหาทางก่อนว่าจะยังไงต่อนะครับเพราะว่าอย่างที่อย่างที่บอกคือเนี่ยเราก็ต้องมากู้ชื่อเสียงของเราก่อนนะครับ ไม่เคยครับไม่ไม่เคยครับคือเราเหมือนกับไม่คูอยากใครเลยนะฮะเราก็ดุมๆทําของเราไปนะครับอาจจะเป็นเพราะที่เขาเริ่มหมั่นไส้เลย,ยมะครับยังอยู่ในระบบครับอยู่ในระบบครับก็คือไม่คือ Data อยู่ในระบบแล้วค,คุณสมัครเฟซบุ๊กอ่ะน้องก็เข้ามาได้ถูกไหมคุณสมัครเฟซบุ๊กก็คือ Data มันมีอยู่แล้วแต่วันนี้คุณจะขายหรือไม่ขายอันนี้ชิ้นเรื่องของคุณแล้วน้องขอใครสักหนึ่งเราดีสักตลกไหมหมายจับนี่แหละครับ ข้อหาอะไรรู้ไหมครับเอาสั้นๆผิดพรบอคอมนำข้อมูลไปแท็บเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ส่วนข้อหาอื่นๆเนี่ยมันหน่อมแนมมากกลิ้งเลยแค่ข้อหาเนี้ยใช้อัตราโทษเกินสปีออกหมายจับได้ผมไม่เดียยแต่คุณแทมเนี่ยเขามีหลักแหล่งแน่นอนมีอาชีพที่มั่นคงไม่ใช่อาชญยากะนนะไม่ใช่อาชญากรคุณทำอย่างเขา เป็นอาชญากรเอาคนไปตั้งเกือบยี่สิบคนเอานักข่าวไปด้วยคุณทำอะไรอยู่นะครับคุณออกข้อหามาเนี่ยผมอยากจะบอกพนักง,งานสอบสวนนะครับเวลาคุณแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยคุณเหลียวหลังไปมองหน่อยได้ไหมครับว่าไอ้มาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับมาตราสองร้อยเนี่ยมันวิ่งตามคุณมาหรือเปล่ามาตราสองร้อยเนี่ยแกล้งผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาแกล้งข้อหานะครับ อัตราโทษจำคุกตลอดชีวิตนะคุณเหลียวหลังไปมองไหมว่ามันวิ่งตามคุณมาไหมแล้ววันนี้คุณเอามาตราที่กระจอกกระจอกเนี่ยนะมาจับผมเตะตัดขาผมไม่ให้คุณแถมมานั่งตรงนี้คุณคิดอะไรอยู่ผมว่านักข่าวประชาชนเขาจะคงทั้งประเทศคงจะรู้แนละ้วแล้วคุณมาแถลงข่าวว่ากำลังออกหมายจับแถลงข่าวใหญ่โตเลยคุณคิดอะไรอยู่ เออคุณคุณไม่รู้ข้อต่อสู้กันเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนเก่งนะแต่ผมอะ่ะไม่มั่วไม่เคยมั่วหลักกฎหมายผมอะ่ะปึ๊กนะครับผมจบนิสสั์บัณฑิตเนติบัณฑิตจบปริญญาโทเป็นทนายมหาสาวสิบเจ็ดปีนะครับผมไม่เคยมั่วแล้วไม่เคยวิจารณ์คดีใครมั่วมั่วผมไม่ทําเด็ดขาดเพราะว่าผมไม่รู้ข้อที่จริง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเตะตัดขาผมผมก็จะเตะตัดขาคุณเหมือนกันเอาดูที่คนละหมัดแล้วเรื่องไม่จบไม่ง่ายนะในเชิงปรากฏการณ์ที่เราเห็นก็คือมีการจับกลุ่มนะครับออกหมายจับเจ้าของเว็บมับงกรฟ้านะครับซึ่งเจ้าตัวอายุ30กว่าเป็นคนเชียงรายนะครับมีความชำนาญเรื่องของทำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับไ i รเดอร ต่อมาก็มาทําหวยนะครับพอมาทําหวยเสร็จตอนนี้กองสลากยกเลิกนะครับในส่วนของคนที่ไปเอาโควต้าไปขายให้ทางมังกรฟ้านี่นะครับทั้งหมด8 0 0กักรายนะครับที่สําคัญก็มีการออกหมายจับแจ้งข้อกล่าวหา4ข้อกล่าวหานะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของอผิดพรบอรคอมพิวเตอร์นะครับเรื่องของขายหวยราคาแพง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้ชุลมุนนะฮะแลมโบอีสานหรือดอกเตอร์แลมโบเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับบอกว่าไม่ได้เป็นการไก่แกล้งไม่ได้เป็นการเตะขากองสลากยืนยันนะครับว่าจะคณะกรรมการที่มีแลมโบเป็นประธานยืนยันว่าหนึ่งจะมีการตั้งจุดขาย หวยนะครับแปบาทเนี่ยในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับให้เป,เป็นเป็นตัวแบบเหมือนกับธงฟ้าอะไรประมาณนี้สอนะครับเขาเสนอว่าควรจะมีการเอาผิดผู้ที่ขายหวยเกินราคาเพื่อสูงขึ้นนะครับสที่สําคัญก็จะมีการขายสลากออนไลน์นะครับซึ่งแน่นอนฮนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกําลังโกโซบิกลามไปลามไปลามไป,ลมไปแล้วนะฮะและตอนนี้ถ้าบูเรื่องหวยมันก็รู้เรื่องหวยแต่ตอนนี้มันกําลังกระทบ ในเรื่องของการเลือกตั้งนะผู้ว่ากรุงเทพมหานครสิ่งที่เราเห็นนะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัตรีก็กําลังลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะสร้างคะแนนนิยมนะกับปริยานพยาย,ยายมลงพื้นที่รอบๆทำเนียบรัฐบาลเนะจอในคุณประชาชนต่างๆก่อนะหน้านี้ฝั่งเพื่อไทยบอก้อนายกรัตรีลงแบบนี้นะฮะเป็นเรื่องของการกระทําผิดกฎหมายเลือกตั้ง แบบนี้เจตนาลงที่จะให้การสนับสนุนพรรคการเมืองของตนเองหรือเปล่าที่เสนอตัวให้เป็นนายก,กรัตรีที่ถูกเลือกให้เป็นนายก,กรัตรีเสนอให้เป็นนายกรัตรีเนี่ยพอดประยุทธ์เจตนารมทําแบบนี้หรือเปล่านะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยผิดกฎหมายการเลือกตั้งแต่คณะกรรมการการเลือกตั้งยืนยันว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำเนี่ยไม่ผิดกฎหมายการเลือกตั้งไม่เกี่ยวอะไรเลยเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องเดินลงพื้นที่แล้วก็ไม่ได้แสดงเสรีลักษณ์ของพรรคการเมืองแต่อย่างใดเป็นการเดินไปเยี่ยมประชาชนตามปกตินะซึ่งช่วงนี้นายกรัตรีก็เดินทางไปเยี่ยมประชาชนมากขึ้นนะครับทำไมอ่ะกำลังมีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครนะครับเรื่องของหวยนะฮะซึ่งกําลังโกโซบิกไปกันใหญ่เนี่ย ผมก็เรียนไปแล้วนะบอกว่าไปเดินหลักยุทธศาสตร์การเมืองจริงไม่ต้องไปไปไปมุ่งไปเรื่องของการทำลายนะครับหรือว่าไปการไปจับกลุ่มมังกรฟ้าหรือเว็บไซต์ต่างๆที่เขาทำกันอยู่หรอกจริงง่ายมากเลยหลักของมันที่เดินอยู่ตอนนี้หนึ่งทำให้หวยเนี่ย80บาทให้ได้นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยปัญหาของมันไม่ใช่หวยที่80บาท ถ้าในเชิงปรากฏการณ์นโยบายของกรรมการของแลมโบต้องการในห,หวย80บาทไม่ใช่อย่างที่ผมเรียนเมื่อแต่แรกเนะี่ยการจะนํารายได้เข้าประเทศเนี่ยนะครับจะต้องทําที่หวยและคาสิโนของใกล้ตัวเลยนะครับหวยเนี่ยของที่ทําได้ง่ายๆเลยคณะกรรมการกองสลากสามารถออกระเบียบและสามารถดําเนินการได้โอเคเขาตั้งกรรมการขึ้นมานะครับแล้วก็จะทําให้มันถูกกับตั้งออนไลน์หาเรื่องตั้งออนไลน์ก็ทําให้คนเสียผลป,ประโยชน์ไม่พอใจตอนนี้สิ่งที่ผิดพลาด ผมเรียกว่าเป็นการผิดพลาดนะไปเดินเกมจับกลุ่มนะครับผู้ค้าออนไลน์พอไปจับกลุ่มผู้ค้าออนไลน์แจ้งข้อกล่าวหาสีข้อกล่าวหาปิดเว็บไซตนะ์แน่นอนคนที่องค์กรสมาคมนะฮะมูลนิธิต่างๆนะครับองค์กรของรัฐหรือองค์กรอะไรก็แล้วแต่ที่ไปได้โคต้าหวยเป็นพ่อค้าคนกลางเอาไปให้กับมังกรฟ้าและเว็บอื่นๆเนี่ย <c oughs> นะฮะ ก็ถูกตัดโคตาตั้งแต่วันที่16เมษายนเป็นต้นไปก็ถูกตัดโคตานคะครับคนฟังเนี้ยก็ตัดโคตาก็ตัดไปนี้เห็นเป็นไรสิ่งที่มันตามมาคืออะไรทราบไหมฮหนึ่งพลังเลือกตั้งกรุงเทพสองสิ่งที่มันกําลังเกิดขึ้นในระหว่างนี้ก็คือม็ 8, อบ8 0 0พันกว่าองค์กรนะเกือบ9 0 0 0ันองค์กรนะองค์กรละหนึ่งคนเกือบหมื่น นั่นหมายความว่าจะเกิดการแรงต่อต้านในการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครแน่นอนจะรับผลกระทบกับผู้สมัครเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะพักพลังประชารัฐและฝั่งของรัฐบาลงานนี้งานนี้มันไม่ได้เข้างานไม่เข้าที่กองสลากงานนี้ไปเข้ากับการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร <c oughs> ซึ่งควรจะทำไหมมันไม่เหมาะกับช่วงเวลามันไม่เหมาะกับโอกาส การมองมันมีเวลาของมันมีจังหวะของมันเนี่มันเป็นนิสิตีสําเข็มพอเรื่องของเลมโบคิปโผล่นะครับสิ่งที่ตามมาก็เป็นนิสิตีมนะเจอนี่อีกไปจับอีกก็แทนที่ว่าผมเรียนเนี่ยว่าแทนที่จะไปได้จับเขาไปเสียเวลาทําไมก็ามาคุยวางหลักการมันเก่งด้านนั้นเก่งด้านนี้ก็ามาวางเงื่อนไขดิก็กระ,ะจายอ่ะให้ขายให้มากที่สุดขายได้ง่ายที่สุดขายได้เยอะที่สุดกองสลากก็เป็นคนกลางนะครับค่าแพลตฟอร์มมาเท่าไหร่ก็กําหนดค่าแพลตฟอร์ม ก็ไม่ต้องไปลงทุนสร้างแพลตฟอร์มอะไรให้มันยุ่งยากนะก็ให้เอกชนนี่มันขายไปนะเราก็เป็นคนกลางในการดําเนินการแค่นี้ก็ยังมีไรายได้เข้าประเทศหวยเยียนแพงก็ต้องไปแข่งกับออนไลน์มันก็ถูกลงโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปตั้งจุดต่างๆให้มันเสียเวลาของง่ายๆนะครับสร้างแพลตฟอร์มนะครสร้างแพลตฟอร์มก็สร้างแพลตฟอร์มใหม่หวยบนดินหวยใต้ดินเอาขึ้นไม้หมดแค่นี้ ซื้อเลือกหมายเลขไหนก็ได้ไม่ต้องระบุหมายเลขคุณยาวหมายเลขไหนคุณซื้อบอกมาเลยนะฮะทำเป็นต้นบนต้น,ตนล่างอะไรผมไม่เล่นหวยไม่เป็นอะ่ะแต่ทำแบบหวยออนไลน์ใต้ดินทำแบบกันเดียวกันแค่นี้หวยใต้ดินก็หายรายได้มหาศาลเนี่ยที่ต้องเสียไปจากหวยใต้ดินมันจะกลับมาที่รัฐบาลโดยอัตโนมัติกองสลากโดรัฐบาลเนี่ยก็จะไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย นะฮะเพราะเอกนชนมันจะเป็นผู้ดําเนินการเอกนชนต้องเป็นผู้รับผิดช,ชอบเอกนชนจะต้องเป็นผู้รับสัมปทานใช่ไหมฮะไม่ต้องไปทะเลาะกับใครไม่ต้องไปทะเลาะกับไอ้ไอ้แปดพันกว่าองค์กรเนี่ยบ้าหรือเปล่ามาทะเลาะกับชาวบ้านในยามที่กําลังมีการเลือกตั้งอ่ะแปดพันกว่าองค์กรนะครับไม่ใช่แปดพันกว่าคนแปดพันกว่าองคอ์กรองค์กรละคนก็เกือบหมื่นแล้วมาทําอะไรในยุ่งเวลานี้ จังหวะเวลาโอกาสมันไม่เหมาะมันเป็นการสะท้อนอะไรผมเข้าใจแหละต้องการที่จะลื้อหวยแต่มันไม่ใช่ลื้อคุณยังไม่ใช่ลื้อเวลานีมันลื้ออะไรเวลานี้มันวอนหาเรื่องมันมีแต่เกมที่เรียกว่าทฤษฎีเกมเจอรี่ก็แในกาทตีบซ้เกมหรือมันเป็นเกมลบใครกาทำกันนะใครเป็นคนควางยุทธศาสตร์โอเคต้องการหวยคืนต้องการที่จะมันล้างใหม่ต้องการให้มันตรงไหมเดี๋ยวสิ่งที่มันตามมาคือม็อบ ม็อบต่อต้านใครไม่ใช่ต่อต้านกองสลากมันจะต่อต้านพลเอกประยุทธ์ยาวไปถึงคณะกรรมการและก็ยาวไปถึงพักพลังประชารัฐที่กําลังมีการเลือกตั้งซึ่งการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยผมเรียนไว้แล้วมันเลือกมันไม่ถูกที่ถูกเวลาไม่ถูกจังหวะมาทําในระหว่างนี้โอกาสที่พลังประชารัฐจะแพ้สูงมากโอกาสที่ประชาธิปัตย์ จะแพ้ก็มีสูงมากเอาละคะแนนนิยมจะแตกกันเป็นส่วนๆและเขาเนี่ยนะฮะจะมัวไม่เป็นล้านสองล้านเหมือนแต่ก่อนในอดีตที่ผ่านมาในกรุงเทพมหานครนะ่ะมันก็สี่ห้าแสนก็ชนะกันขาดแล้วผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะนะแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือมันไม่ควรทำไนงะทำในสิ่งที่ควรทำอู้วพลเอกประยุทธ์อุตส่าห์ลงไปหาเสียงโอ้ยฝ่ายกุนซื้อวางแผนจะให้พลเอกประยุทธ์ไปหาเสียงหวังนะไปพบเจอประชาชนแล้วหวังคะแนนนิยมจะกลับมาพลังประชารัฐ โอเคจะปล่อยประชานิยมลงไปนะครับทําบัตรประชาชนงประชารัฐเพื่อหวังทุกอย่างจะดีขึ้นแต่แก็เป็นเล่นหวยแปดบันกว่าหลายหาเรื่องนะใครวางยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเรื่องนี้ก็พี่นา้ดูนะพี่นายดีนะวางหลักผิดแล้วเดินเกมแบบนี้ฟันธงเลยเป็นเนกาตีบสามเกมแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทศัก์ดิจิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ